สวัสดีครับผมทุย Buffalo Man นะครับเดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตพาพี่น้องสมาชิกทุกท่านเนาะมาดูวิธีการดูแลลูกค้าของทางร้านผมนะครับก็คืออ่าเคสเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเป็นเคสเจ้าตัวเลเซอร์ตัวนี้นะเป็นของพี่เปรมนะครับนี่ พี่เปรมเนี่ยได้ทำการสั่งเลเซอร์ของผมไปประมาณสักอ่าน่าจะประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดเบื้องต้น แจ้งมานะครับประมาณ สามสี่ วันที่แล้วนะครับแจ้งมาว่าตัวเลเซอร์เนี่ยมีปัญหาก็คือว่ามันกระโดดหรือว่ามันเคลื่อนนะครับผมก็เลยสอบถามพี่เปรมเบื้องต้นไปว่ามีอาการอะไรยังไงบ้างพี่เปรมก็บอกว่าติดกับตัวกล้องนะครับแล้วก็ยิงกับปืนจุดสองสองปรากฏว่ายิงในระยะสามสิบเนี่ยเจ้าตัวกล้องของพี่เปรมเนี่ยยังจับกลุ่มได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเลเซอร์ เวลายิงนัดต่อนัดเนี่ยเลเซอร์กระโดดซ้ายกระโดดขวากระโดดขึ้นบนกระโดดลงล่างบ้างนะครับก็จากที่คุยกันเนาะเบื้องต้นก็ประมาณได้ว่าเลเซอร์น่าจะมีปัญหาผมก็เลยขออนุญาตนะครับให้พี่เปรมเนี่ยส่งกลับมาแล้วผมก็จะทำการเช็คเบื้องต้นให้ ก็ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตต้องบอกงี้ก่อนว่าสำหรับคลิปนี้เนาะถ้า เราทำการเช็คกันแล้วนะครับวันนี้ยังไม่ได้เช็คนะเราทำการเช็คกันแล้วแล้วเจอปัญหาว่ามันเคลื่อนอย่างที่พี่เปรมบอกจริงๆนะครับผมยินดีเปลี่ยนตัวใหม่ให้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ต้อง ขออนุญาตกราบขออภัยพี่เปรมอีกทีนึงด้วยว่าทำให้เสียเวลาเนาะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเราทำการ test test ทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอันนี้ต้องขออนุญาต คุยกับพี่เปรมอีกรอบหนึ่งว่าอาจจะมีปัญหาเบื้องต้นในจุดอื่นนะครับที่เราที่เรายังคาดไม่ถึงหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการติดตั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการดูแลลูกค้าของทางร้านเรานะครับถ้ามีปัญหาจริงๆเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับไม่มีปัญหาเพราะว่า บอกตรงๆว่าตัวนี้ผมส่ง เคลมกับทางโรงงานได้เนาะอันนี้ไม่ไม่มีปัญหาใหญ่โตอะไรนะครับ โอเคมาเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเช็ค test ง่ายๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเลเซอร์เนี่ยผมขออนุญาตติดไว้ที่ลำกล้องเนาะไม่ได้ติดที่ตัวกล้องเพราะตัวนี้มันท่อสามสิบนะครับอันนี้ผมเอาขาแยกน่องมาติดเป็นท่อยี่สิบที่ตัวลำกล้องเลยแล้วก็ ตัวกล้องเนี่ยที่ใช้ในการ test จะเป็น อี ดี หนึ่งขีดหกคูณยี่สิบสี่นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องที่ผมใช้อยู่นะครับใช้อยู่ในตอนนี้กับเจ้าปืนตัวนี้เนาะใช้ยิงเล่นยิงอะไรไปนะครับ ก็เป็นกล้องที่ค่อนข้างที่จะชัวร์ที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับที่ ทำการติดตั้งอยู่เพราะว่าอันนี้ผมติดตั้งแล้วก็ยิงอยู่ทุกวันอันนี้เราจะรู้อยู่ว่ามันไม่ได้มีปัญหาหรือไม่ได้เคลื่อนอะไรนะครับส่วนเลเซอร์จะติดไว้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะ ตัวเลเซอร์นะครับลองดูในตัวกล้องนะครับเส้นเล็งเนี่ย ผมจะตั้งมันไว้ที่ขีดด้านล่างนะครับเออโทษทีด้านบนนะครับของเจ้าตัวเส้น เส้นเล็งนะครับ โฟกัสอ่าเห็นชัดเจน ประมาณนี้ทีนี้เราจะไม่ได้ทำการยิงจริงเนาะต้องบอกก่อนว่าพื้นที่บางทีเนี่ยมันจำกัดด้านหน้าอาจจะเป็นสวนแต่ว่ากระเถิบจากสวนไปปุ๊บมีบ้านคนมีถนนมีถนนอะไรเงี้ยมันก็เลยจำกัดไปนะครับผมจะขออนุญาตใช้ นี่ แรงค้อน ในการทดแทนแรงกระทำหรือว่าแรง recoil ของตัวปืน ก็คือพูดง่ายว่าค้อนตีแม่งเลย <laughs> นะครับ ประมาณนี้เราไม่ต้องไปยิงให้เสียเวลานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้ามีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่ แต่ถ้าไม่มีปัญหาเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับพี่เปรมอีกรอบหนึ่งเรื่องของการติดตั้งหรือว่าอย่างอื่นเนาะมา เอากันแบบนี้เลยสดๆเลยมาดู เคาะที่ตัวขานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออจริงเว้ย อีกทีดิ อันนี้ผมติดตั้งค่อนข้างแน่นแล้วนะ ขาในยึดน็อตทั้งหมดหกตัวนะครับสอง สี่ หก ก็อัดทั้งหมดหกตัวเลยนะครับอัดแบบพอตึงมือเนาะเพราะฉะนั้น เอาแค่ง่ายๆว่าแรงเคาะค้อนนะไอ้แรงแรงค้อนเคาะเนี่ยเห็นไหม ยังโดดเลย นี่ ก็สำหรับเคสนี้สรุปจบง่ายๆเลยนะครับสำหรับของพี่เปรม มีปัญหาจริงๆนะครับอันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเมื่อกี้ว่า ถ้ามีปัญหาก็ต้องเปลี่ยนตัวใหม่ให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ต้องกราบนะครับกราบขออภัยพี่เปรมด้วยเนาะที่ทำให้เสียเวลาแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการหงุดหงิดจุกจิกกวนใจอะไรบ้างเล็กน้อยนะครับแต่อันนี้ไม่ต้องห่วงผมดูแลให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จริงๆ ขออนุญาตแยกนิดนึงเนาะสำหรับเรื่องเรื่องของอาการเคลื่อนแบบนี้อาการเคลื่อนแบบนี้นะครับมันจะเกิดจากเจ้าตัวแหนบนะครับเสื่อมสภาพหรือว่าล้าตัวจริงๆเนี่ย ไม่ไม่ไม่เชิงว่าล้าหรอกเพราะว่าของมันยังเป็นของใหม่อยู่อาจจะแบบหลุดจากเบ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆเราจับใส่เข้าไปใหม่ได้นะครับแต่อันเนี้ยผมบอกตรงว่า ถ้าลูกค้าซื้อเป็นของใหม่ไปเราไม่ควรจะซ่อมอันนี้คือตีกลับโรงงานอย่างเดียวนะครับเราจะไม่เอามาเวียนขายต่อหรือจะเอามาซ่อมให้ลูกค้าเพราะว่าอย่างของพี่เปรมแกเพิ่งรับไป ประมาณสักอาทิตย์อาทิตย์ได้นะไม่ถึงอาทิตย์เนาะแล้วก็เพิ่งจะเช็คอะสมมุติว่ารับไปประมาณสัก สามสี่ วันแล้วก็เพิ่งจะไปติดปืน test อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะตีเป็นของใหม่เราจะไม่ซ่อมนะครับและอันนี้เราจะส่งกลับโรงงานนะครับแล้วก็ของพี่เปรมเนี่ยเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ก็สำหรับคลิปนี้เนาะเจอกันสั้นๆแล้วกันแล้วก็ ฝากไว้นะครับสำหรับพี่น้องสมาชิกหลายๆท่านนะครับที่ที่สนใจอุปกรณ์ภายในร้านหรือว่าสนใจ สินค้ารายการอื่นนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้เนาะยินดีนะครับยินดีให้บริการสำหรับวันนี้ขออนุญาตเจอกันคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับขออนุญาตลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ